นี่เป็นไง เป็นไง
โอ้โห เราได้โชว์ super save ทางด้านของเจ้านาพนาชัยฮะ
เต็มแล้วเหมือนกันเมื่อกี้ นะจ๊ะมาดูด้านเจ้านะจ๊ะมาดูด้านเจ้านิวยิงซ้ายลูกนี้ดีเฮาแตะเข้าขวาเลือกไหลตรงกลางอีตรงกลางยัดมับไม่ได้ยังอยู่โอ้ดูการให้มาเจ้าฟงธนทรัพย์แตะแล้วพักโอ้พี่โคสวยมาดูเจ้าฟงธนทรัพย์ไรเคฟนักขลาขวา โอ้ย
ลงลงมาแล้วเจอกับทางด้านของเจ้านิวให้มาโดนตัดได้จีรศักดิ์ทาขนุนจีรศักดิ์ทาขนุนได้มาฟงท่ามาฟงท่านะ
โอ้โหมานะครับทางด้านดีเฮายกมาลูกนี้ก็เข้ามือเฮายกมาลูกนี้ก็เข้ามือนะพนาชัยความลงไปใหม่แล้วให้มาดูมาอีกแล้วนาทีแล้วก็ทีละสักทีแล้วก็ทีละสักยิงสักยิงยัดขวาลูกนี้ก็พลาดอีกทีหนึ่งมาทีเดียวเจ้าฟิล์มจีรศักดิ์ยกยาวๆมาสักยกยาวๆมาลูกนี้เข้ามือนั่นเจ้านาพนาชัยเรียกมันคู่กันไปเลย
เออจำรองเท้า
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวโห
ได้เปรียบเล่นต่อไปแล้วจีรศักดิ์ยัดมาแล้วปะแล้วจะแล้วก็แล้วก็ยังอยู่
โอ้โห
จังหวะนี้สามต่อสอง สามต่อสองแล้วให้คิลเลอร์พาร์ทมาแปะบอลย้อนคืนกลับบอลย้อนคืนกลับมาแล้วก็เขาเพราะว่าผู้ตัดสินอย่างจันติ๊กเนี่ยบอกแล้วว่าทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีต่อจากนี้ปะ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 ไป
เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่มาจะตบให้หัวทิ่มเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่มาจะตบให้หัวทิ่มเลย
โอ้โหแล้วก็
กับตัวเอง
เออเรียกว่า